สวัสดีค่ะแหม่มมาคุณนี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ดูบ้านนะคะ จะรีวิวบ้านหมู่บ้าน SST Property นะคะ ทางเข้าอยู่ทางเข้าเดียวกับหมู่บ้านสสิธร 21 สะพาน 4 นะคะ ปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ คือมันมีความยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ถนนหลักนะคะ 10 เมตร แล้วก็ ในประมาณ 10-12 เมตรเลยนะคะ พอเข้าซอยหลักมาเนี่ยถนนก็กว้างถึง 8 เมตรนะคะ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อเยอะแยะหลายร้านมากนะคะ อยู่ในตัวโครงการเลยนะคะ มีเนอร์เซอรี่เด็กเล็กด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหาโครงการบ้านขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีเนอร์เซอรี่อยู่ในโครงการด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการรับส่งลูกนะคะ สะดวกมากๆค่ะ อยู่ย่านใจกลางตลาดสะพานสี่ปลวกแดงนะคะ ถ้าท่านใดที่ทำงานอยู่ในพื้นที่นี้น่าจะรู้จักหมู่บ้านศศิธร 21 เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่มากจริงๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะคะ โรงงาน โลตัสนะคะ แล้วก็ตลาดสดนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกคือมันล้อมคือตรงนี้เรียกว่าเป็นไข่แดงของฝั่งสะพานสี่ปลวกแดงเลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะคะ ก็เรามีบ้านเดี่ยวนะคะ มานำเสนอนะคะ 50 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวใหญ่ๆ ต่อเติมให้เต็มนะคะ วันนี้เราพามารีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ ติดตามนะคะ ผลงานการรีโนเวทบ้านของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ หมู่บ้านนี้คือเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่ระบบการจัดการดีมากนะคะ แล้วก็บ้านแต่ละหลังเนี่ยอยู่กันแบบไม่แออัดนะคะ ดูแลบ้านกันเป็นอย่างดีนะคะ เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่มากๆนะคะ มีวิวภูเขาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาก็คือแบบเห็นทางเข้าแล้วก็จะแบบโอ้โห น่าอยู่ สะดวกสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ ซอยที่ ยังไม่ใช่ซอยสุดท้ายนะคะ เพราะบ้านโครงการนี้เขาใหญ่เป็นพันหลัง แต่หลังเนี้ยก็คืออยู่ซอยย่อยที่หน้าบ้านไม่ชนกับหลังไหนนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ ที่เรากำลังรีโนเวทอยู่หมู่บ้าน SST Property นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นหมู่บ้านศศิธร 21 นะคะ ที่เห็นด้านหน้าไกลๆตรงนั้นคือเป็นวิวภูเขานะคะ ที่นี่ ถนนใหญ่ กว้าง หมู่บ้านน่าอยู่ไม่แออัดนะคะ ปกติหลังนี้นะคะ 50 ตารางวาจะ 2 ห้องนอนนะคะ เราต่อเติมเป็น 3 ห้องนอนให้กับลูกค้านะคะ ต่อเติม หลังคาโรงจอดรถให้แบบนี้เต็มพื้นที่นะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่นะคะ แล้วก็เว้นพื้นที่สำหรับจัดสวนไว้ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 60% นะคะ ยังไม่ได้ลงสีแล้วก็การต่อเติมยังไม่เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ หมู่บ้าน SST Property เข้าทางหมู่บ้านศศิธร 21 นะคะ อยู่คนละฝั่งกันนะคะ อันนี้คือด้านหลังห้องครัวที่เราต่อเติมนะคะ ก็ทำห้องครัวใหญ่ใส่หน้าต่างประตูกระจกให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการตกแต่งลวดลายด้วยบัวเพื่อให้บ้านเนี่ยมีมิติสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ลูกค้าหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการต่อเติมได้นอนนะคะ ได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ ตรงส่วนพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการต่อเติมเป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวให้นะคะ ด้านหลังก็ต่อเติมด้วยหลังคาเมทัลชีทนะคะ เดี๋ยวฉาบนะคะ ส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องที่ 3 ที่เราต่อเติมก็ใส่เป็นช่องบานประตูกระจกให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาออกไปดูด้านหน้าของตัวบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมู่บ้าน SST Property นะคะ ตลาดสะพาน4ปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านตกแต่งครบพร้อมอยู่แบบนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยต้องแจ้งว่าในโครงการหมู่บ้านนี้นะคะ มีบ้านแจ้งขายหลายหลังนะคะ แต่ถ้าเกิดเราตรวจสอบสวัสดีค่ะ ถ้าเราตรวจสอบดูนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าหมู่บ้านนี้ มีขายหลายหลังจริงแต่จะขายตามสภาพนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจบ้านที่เรารีโนเวทพร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็รบกวนลองแวะเวียนมาดูนะคะ หมู่บ้านหลังนี้มาไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ 3 ห้องนอนนะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดครบนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนด้านหลังนะคะแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีห้องโถงฝ้าเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝ้าเรียบทั้งหลังนะคะ ต่อเติมให้เต็มค่ะสำหรับลูกค้าที่แบบสนใจแล้วก็กำลังมองหาบ้านนะคะที่ต่อเติมครบแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเพราะว่าหมู่บ้านนี้อย่างที่แจ้งคือมีการแจ้งขาย ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นบ้านโครงการขนาดใหญ่นะคะก็จะมีการแจ้งขายกันหลายหลังอยู่เหมือนกันนะคะถ้าเกิดเราขับรถจาก หน้าโครงการเข้ามาก็จะเห็นว่ามีบ้านประกาศขายเป็นระยะแต่ว่าไม่ใช่หมู่บ้านที่แบบ ไม่น่าอยู่นะคะคือประกาศขายแบบเปลี่ยนมือเฉยๆนะคะแล้วก็แต่ละหลังมีการดูแลรักษาที่ดีมากนะคะแล้วก็แต่ละหลังที่เราเห็นว่ามีการประกาศขายคือจะขายตามสภาพนะคะแต่ของเราถ้าลูกค้าชอบบ้านที่รีโนเวทปรับปรุงพร้อมอยู่อาศัยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการต่อเติมนะคะก็แนะนำมาดูหมู่บ้านศศิธรหมู่บ้าน SST Property เข้าทางหมู่บ้านศศิธร21 หลังนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งบ้านเลขที่พร้อมพิกัดให้นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ